เที่ยวตรัง 1 วันค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันที่แม่ดิฉันพาออกไปเที่ยว 1 วันนะคะ ทุกคน เราก็ออกเดินทางไปทะเลกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศทะเลที่เราไปนะคะ นี่คือทางไปทุกคน อยากจะบอกว่าหาดยาวมากทุกคน มีร้านขายของเยอะแยะมาก แต่ว่าช่วงเวลาที่ฉันไปเนี่ยร้านยังไม่ค่อยเปิดนะคะ ทุกคนค่ะ ดิฉันก็เลยไปซื้อของที่หน้าหาดค่ะทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่หาดปากเมงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวฉันพาไปเดินซื้อของค่ะทุกคนค่ะ นี่อยากจะบอกว่าหน้าหาดนะคะ ทุกคน มีร้านขายของเต็มไปหมดเลยค่ะ ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อีกฝั่งก็จะเป็นทะเลค่ะ อยู่ตรงข้ามชายหาดเลยค่ะ ร้านขายของเยอะมาก ดูดิ ปลากระพงทอดเอย ใดเอย ทุกคน แบบน่ากินมาก ฉันก็เลยซื้อ แล้วก็แม่พามานั่งตรงนี้นะคะ ทุกคน เป็นชายหาดสวยมากเลย ฉันก็วิ่งลงทะเลไปหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าแดดแรงมาก แต่ก็ชอบนะคะวิ่งแบบนี้ทุกคน แล้วฉันก็ได้ถ่ายกล้องสดไปหนึ่งกลุ่มกันทุกคนค่ะ แต่ใดๆก็คือชายหาดสวยมากทุกคน เหมือนฟีลหาดส่วนตัวมากทุกคน ฉันก็มานั่งรับลมใต้ต้นไม้เป็นหนึ่งนะ สำหรับใครที่มาเที่ยวตรังแล้วไม่รู้ว่าจะไปทะเลตรงไหน ทุกคนลองเปิดใจมาปากเมงดูก่อนทุกคน อยากจะบอกว่าจึ้งมาก แล้วเดี๋ยวดิฉันก็จะไปต่อกันที่งานชักพระนะคะทุกคน ขึ้นรถไป พี่พอกผิวติดรถไปหนึ่งค่ะทุกคน อ้าย และเราก็เดินทางมาประมาณ 30 นาทีนะคะ ทุกคน ถึงตัวเมืองแล้วค่ะ ทุ่งแจ้ค่ะทุกคน วันนี้เป็นงานชักพระนะคะ อันมาตอนนี้ แต่ว่าคลิปที่อันลงไปอ่ะ งานน่าจะหมดแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่างานมีถึงวันที่ 16 นะคะ ตอนนี้เรือพระสวยมากทุกคน อยากจะบอกฉันไม่ได้กลับมานาน งานลากพระ ก็เดินหาอะไรกินไปหนึ่งค่ะทุกคน จนมืดนะคะ อันอยากจะบอกว่าในงานแอบร้อนนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าของกินเยอะมาก ของกินละลานตามากทุกคน ร้านเสื้อผงเสื้อผ้าเยอะมาก แม่ฉันก็แวะซื้อนู่นซื้อนี่ค่ะ เอากลับไปกินที่บ้านนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ากินมาจากทะเลเยอะแล้วเมื่อกี้ และอยากจะบอกว่าพ่อค้าร้านนี้หล่อมากพี่ แล้วก็เจอเพื่อนเก่าไปหนึ่งค่ะ ขายแมงกะพรุนนะคะทุกคน ชีก็ทักฉันก่อน ตอนแรกฉันจำชีไม่ได้ ชีก็น่ารักเอยใดนะทุกคนนะ แล้วแม่ฉันก็เดินวนไปรอบๆ แล้วก็เดินเสร็จก็เราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันทุกคนค่ะ สำหรับใครหลายคนที่ถามอันว่าเวลาแต่งหน้าใช้แป้งอะไรนะคะ ทุกคน อันปักหมุดไว้ให้แล้วนะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะทุกคนค่ะ อันใช้แป้งซิลิเซ่นะคะ ตัวนี้ติดทนกันน้ำกันเหงื่อมาก อยากจะบอกว่าหน้าใสมาก ลองซื้อกันมาใช้ได้นะคะทุกคนค่ะ